สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead 2 นะครับ ในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วยปืน เอ็มที-56 เอ แทคติคอล นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแข่งชิงที่ 1 กันนะครับ ก็เป็นด่านหนึ่งที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า ซอมบี้เยอะครับ บวกกับปืนค่อนข้างกากนี่แหละครับ อุปสรรคที่แท้ทรู สังเกตนะครับ ถ้าปกติเวอร์ชันเก่านี้เลเวล14 นี้กระสุนจะเหลือนะครับ เวอร์ชันใหม่นี้แบบยิงกันแบบกระสุนแม่งไม่พอครับ กดกันหน้ายับเลยทีเดียว เกตนะครับ ยิงแป๊บๆหมด แป๊บๆหมดนะครับ กระสุนปืน โอ้แล้วดูจุดเกิดหีบ อยากจะด่าใช่ไหม ไปเกิดตรงนั้นได้ยังไง ผมเกิดงี้มึงฆ่ากูเลยดีกว่าไหมเนี่ย ไปเกิดตรงกลางรถเก็บไงวะเนี่ย พอกระตุกทีนี้อย่างน่ากลัวเลยครับ แอดขอบอก น่ากลัวโคตร กระตุกทีทีวีจะโอ้ยหยัดเข้ เอาแล้วกูแล้วไง หีบไม่มี โอ้โหวิ่งตัวเปล่า ไอ้เจ้า บอกชีวิตจะปิดปิวไปกับสายลมและแสงแดดนี่แหละครับเพราะมีหีบนี่แหละครับ บอกนายไม่ว่าเฮียอย่าหิ้วหีบหนีอย่างเดียวมึงชิบหายกันเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเย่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  โอ้ย โอ้ยโห ซอมบี้ใส่หื่นกันเลยนะครับ ลุ้นมาก โอ้โห บอกไม่ได้ลุ้นอะไรครับลุ้นข้างหน้าจะมีหีบให้เก็บไหมเนี่ย ไม่มีก็เตรียมค้นพบโลกใหม่นะครับ โอ้ อ้าวชิบหายแล้วหีบไม่มีจริงๆความซวยมาเยือนกูแล้วไงครับ โอ้โหแล้วไปเกิดตรงนู้น พี่เอ๋ยคิดได้ไงวะเนี่ย มึงเอาตีนย่ำหน้ากูเลยง่ายกว่าไหมเนี่ย โอ้แล้วดูไปเกิดตรงนู้นอีกโอ้โหเยี่ยม เยี่ยมยุทธฉุดกระชากวิญญาณกันเลยทีเดียว อ่ะหีบหน้ามันเกิดตรงที่อื่นอีกดีวะเอาแหลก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 ชิบหายแล้วเกือบตายโอ้โหเสียวเลยนะเนี่ย บทโอ้โหมันจะแหลกนี่มันขยับไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้พี่บอกเลยว่าแหลกจริงๆ สยองเลยเมื่อกี้ ครับเราก็ จะยิงกันต่อไปนะครับถึงเราจะขึ้นที่1แล้วนะครับ โอ้โหโหดร้ายมากครับเกมนี้ แม่งแกล้งคนเล่นเปล่าวะ ถีบฉุดกระชากวิญญาณชัดๆ โอเคครับ เล่นเอาเหนื่อยตับกันเลยทีเดียว
これだけ大きいロケットだと整備も大変ね。
นี่ครับก็ตบกันแบบขาดลอยเลยนะครับทีนี้ นี่ครับเป็นไงครับก็สนุกกันไหมครับกับคลิปวันนี้ เราก็ขึ้นนำเป็นที่1ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปแบบนี้ออกมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็จะเข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ